สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมะปรางจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับความสัมพันธ์ของจำนวน แบบส่วนย่อยส่วนรวม เอ ลักษณะของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมเป็นยังไงนะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างที่จะนำมาให้นักเรียนดูในวันนี้ คุณครูจะใช้ปูห้าตัวแทนจำนวนห้าที่อยู่ในวงกลมด้านซ้าย ซึ่งเราเรียกว่าส่วนรวม วงกลมด้านขวาเรียกว่าส่วนย่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีจัดปูและเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะแบ่งปูทั้งห้าตัวไว้ในกรอบข้างบน ส่วนกรอบข้างล่างจะเห็นว่าจะไม่เหลือปูเลยสักตัวใช่ไหมคะ ซึ่งเราสามารถเขียนความสัมพันธ์ของจำนวนได้ว่า ห้า แบ่งเป็น ห้า กับ ศูนย์ หรือวิธีที่สอง เราสามารถสลับตำแหน่งกันได้ค่ะ ห้า แบ่งเป็น ศูนย์ กับ ห้า ค่ะ วิธีที่สามนะคะ คุณครูจะนำปูแค่สี่ตัวไว้ในกรอบด้านบน และก็จะเหลือปูอีกหนึ่งตัวอยู่ในกรอบด้านล่างค่ะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ห้า แบ่งเป็น สี่ กับ หนึ่ง หรือ ห้า แบ่งเป็น หนึ่ง กับ สี่ นั่นเองค่ะ วิธีที่ห้านะคะ คุณครูจะแบ่งปูจำนวนสามตัวไว้ในกรอบด้านบน และปูอีกสองตัวอยู่ในกรอบด้านล่าง เขียนความสัมพันธ์ได้ว่า ห้า แบ่งเป็น สาม กับ สอง หรือวิธีที่หก ห้า แบ่งเป็น สอง กับ สาม นั่นเองค่ะ สรุปความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมของ ห้า สามารถทำได้ทั้งหมด หก วิธี ไปดูสรุปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆ เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยส่วนรวมกันไหมเอ่ย อย่าลืมไปทบทวนและลองทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ